ครับผมสวัสดีครับ
มีสติ๊กเกอร์ไหมครับ
มี ถ่ายย้อนศรหรือเปล่าเนี่ย วินแถวนี้ชอบย้อนศรเดี๋ยว
ไม่ผมอยู่หน้าลุมพินีไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ ได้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 
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอ้า ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับอ๋อ ตอนนี้ ครับผม
พี่ใช่คนใน TikTok อ้ายแบงค์ซาวใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
ขอสติกเกอร์ขอ
เยอะเหรอ
อ้ายแบงค์
คนละอันนะ ครับผม <laughs>